33 นาทีไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถไลฟ์มาได้ถึง33 นาที <laughs> โอ้ย ออกมา ไลฟ์สดนะครับ เพื่อทักทายเพื่อนๆนะครับทักทายเพื่อนๆวันนี้ก็รู้สึกว่า ยินดี ไลฟ์ยาวไม่ได้เพราะว่าผมต้องขับรถนะฮะ คือเราต้องขับรถเดินทางเลยมันไลฟ์ยาวไม่ได้ครับ เพราะว่า เราทำงาน outdoor นะครับคือแบบออก ไม่เอานะครับก็ ไม่ได้ไปอยู่แถวนั้นนะ ก็คือแบบ แต่ว่าผมว่าแถวบางเลนมันก็น่าเที่ยวนะน่าไปมันจะย้อนมาทางไม่ขึ้นนะครับ เราอาจจะไปทำอะไรผิดแน่เลยผมว่าตัวผมเองนี่แหละอาจจะไปทำอะไรผิด ในลักษณะของไม่ได้ไปลบ แบบ แน่นแฟ้นนะมันเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะแบบ ไม่ได้เสื่อมคลายนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เป็นญาติพี่น้องกันนะมีกำลังใจที่จะทำนะครับมีกำลังใจที่จะทำนะครับ โอ้อยู่ชลบุรีนะครับยินดีนะครับยินดีนะครับคุณพี่บัวไลผมอยู่ทางบ่อทองหนองเสม็ดครับโอ้บ่อ วันนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกหน้าตามันสดชื่นดีเพราะว่า เรา เมื่อคืนนี้ ยอมรับเลยว่ากินวิตามินไปนะครับเป็นวิตามินซีกับวิตามินบีนะครับกินเห็นนะครับเพราะว่าช่องเรามั่วมานานเลยนะครับ มั่วมานานมั่วนานมากนะครับ มั่วนานมากแล้วก็ ค่าเป็นโอ้ลุ่มๆดอนๆนะครับก็คือ ตอนนั้นนะฮะตอนนั้นก็คือแบบหมดกำลังใจเพราะว่าคลิป stream ชมแต่คลิปเนาะได้ชมแต่คลิปได้ชมแต่รูปนะครับก็รู้จักกันผิวเผินนะครับถ้ามารู้จักกันที่ช่อง ตรง ไลฟ์สดแบบนี้นะครับก็ เช้าๆยังไม่มีคนลงมาเลยนะครับ ปกติผมจะลงมา ดื่มกาแฟนะครับ กันตั้งแต่สมัยโน้นนะครับสมัยที่ แรกเริ่มเดิมทีที่ผมไลฟ์สดใหม่ๆเลยที่ทำช่องนี้ใหม่ๆนะครับ ก็คุณพี่เขาก็มาช่วยเป็นกำลังใจขึ้นนะครับพอ เราจะไปค้นหาที่คลังเรียวก็คลังเรียวเราก็หายไปนะครับแล้วก็ ตอนแรกคลิป stream มัน เช้าไม่มีคนเลยครับเพื่อนๆ ไม่มีคนเลย <laughs> Good morning นะครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ ครับอ๋อเหรอครับไปอยู่ชลบุรีเหรอครับ โอ้ โอ้ยถ้าอย่างนั้นมีโอกาสได้เจอกันเนาะผมไปชลบุรีบ่อยนะครับทางชลบุรีนี่ผมก็ไปทำงานอยู่นะครับคุณพี่บัวไล จะไปทุกๆเดือนเลย นี่ค่ะพ่อข้ากัน มีภาษามีแต่คนอีสานเมิดนะครับไปใส่ก็เจอนะครับ ซึ่ง เป็นอย่างที่กลมว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรา ช่วงไหนที่เราได้ทานวิตามินซีกับวิตามิน B นะครับ มันจะคลิปเขาก็ลงนะครับ ตอบคอมเมนต์เขาก็ตอบนะครับคือ แต่เขาก็ไม่ได้ตอบเอาเป็นเอาตายนะเขาตอบตามที่เขาทำได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลา สดชื่นอย่างครับ ตลกก็ไม่เป็นนะครับก็ไม่รู้จะตลกยังไงนะครับก็ เลย ไม่สามารถที่จะทำคลิปตลกได้นะครับ คือ พยายามตลกแล้วมัน15 นาทีแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็จะดังยีงานกันยีงานแบบนี้นะครับพอ อีก ถ้าอยู่ถึงชั่วโมงหนึ่งครับเขาก็จะดังแรงเลยนะครับดังไม่ใช่ดังแรงดังแบบว่า นั้นก็คือความ สำเร็จนะครับเราหวังที่อยากจะได้ passive income นะครับ สักวันหนึ่งนะครับเราก็จะมี ขอตัวส่งงาน ขึ้นเนาะ ได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ เข้ามาทักทาย คือผมว่าอยากจะ ฝึกไปฝึกมานะครับฝึกบ่อยๆฝึกทุกวันพูดทุกวันนะครับเราก็จะเก่งขึ้นเหมือนเราทำคลิปวิดีโอนะครับถ้าเราทำทุกวันลงทุกวันนะครับถ่ายภาพก็ไปนี่ไม่ ยิ่งถ้าเป็นคลิป อะไรนะ คลิปรีมิกเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่เจอเลยครับ คลิปรีมิกที่เราโพสต์ไปเนี่ยไม่ความสำเร็จนะครับขอให้ทุกคน มีฝันแล้วก็มีจินตนาการที่ ประเสริฐนะครับที่ได้ความฝันของตัวเองนะครับก็จะขอลง ถูกกฎของทางเมตาเขาด้วยนะครับ ถูกกฎถูกระเบียบนะครับเราก็จะได้รับ รายได้กลับคืนมานั่นเองเพราะว่ารายได้เราได้จากโฆษณานะครับที่จะเข้ามา มีเรื่องแปลกๆนะครับ ของ โปรไฟล์อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับในเรื่องของ มีความผิดปกตินิดนึงนะครับในเรื่องของ โอ้ยสบายสบายสบาย สบายมากๆเลยครับนะฮะนวดได้ทุกที่เลย ที่ตัวเราเองนี่แหละ คือแบบ engagement เราจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับเป็นไปได้นะครับให้ไลฟ์ยาวๆนะครับเพื่อนๆไลฟ์ยาวๆไปเลยครับตั้งกล้องแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสบายสบายสบาย สบายมากๆเลยครับนะฮะนวดได้ทุกที่เลย กลาง ตอนนี้ก็ คลิป วิดีโอที่เราโพสต์ไปบางคลิปก็ อาจจะ ไปอยู่ที่ ไหนสักแห่งนะ เพิ่มความอบอุ่นนะครับ ขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ stream มันไม่ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยไม่รู้จะ ไปโพสต์ยังไงผมตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปที่ Instagram แล้วก็โพสต์ Instagram แล้วสุดก็คือปริมาณที่เราลงไป นอกจากปริมาณเสร็จเราก็ต้องมาคัดคุณภาพนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะค่อยทำไปเรื่อยๆเนาะ อาซิวาผสมกันไป แบบนี้แหละก็คือเขาได้ฝึกภาษาเขานั้นมันเป็นการ เอกลักษณ์คลิปที่มีปัญหานะครับ มันก็เลย ทำให้ คลิปเราหายไปเลยนะในช่องใน ในคลังเรียวในคลังคลิปต่างๆนะครับก็เดี๋ยว ซื้อนะ ซื้อ ประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละฮะ ก็ไม่อร่อยเหมือนยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้อร่อยมากๆเลยนะครับก็โอ้โหแบบได้กินของมาจากต่าง ได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ เข้ามา ทักทาย คือผมว่าอยากตลอดนะครับเราจะได้ไม่เคอะเขินนะครับเพื่อนๆ ไม่ทราบเสียงเป็นยังไงนะคุณ ธีรพร จะมี engagement ที่ดีขึ้นนะครับแนะนำให้ทุกท่านนะครับโปรโมทนะครับโปรโมทโพสต์นะครับ โปรโมทโปรไฟล์ของเราไปที่ระบบ Meta นะครับเพราะว่าการจะทักทายเพื่อนๆเนาะทักทายเพื่อนๆ วันนี้นะครับ วันหยุดของใครหลายๆคนนะครับก็ ขอให้มีความสุขนะครับวันนี้ โอ้โหแบบมีความสุขนะครับทางมหาสารคามนะครับ มหาสารคามนี่รู้สึกจะมีมหาวิทยาลัยเยอะเนาะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองตักกศิลานะครับทาง
นะครับ <laughs> คุณนิตยาเหลี่ยมดีเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ที่จังหวัดอะไรเนาะแล้วก็คุณอ้อยนะครับคุณรุ่งนภานะครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับก็อยากรู้จักกันมาก ชดเชยความผิดของเราที่เราไม่ได้เข้าไปดูน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับเป็นวันพุธ ที่ เผลอแป๊บช้อนมาไว้ไหนเนาะเดี๋ยวเราไปทิชชู่ก่อน มาเขาก็พอตอนดึกเขาจะปิดประตูหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ ในการที่เรามาพักเพราะว่าบางทีเราไปพักที่ ตามโรงแรมต่างๆนะครับมันก็มี
ผ่านเรียบร้อยแล้ว stream นะครับก็ได้ stream ได้ reel แล้ว <laughs> ก็เหลืออย่างเดียวคือได้เหรียญนะครับก็คือพยายามที่จะ ทำให้มัน สวัสดีครับเพื่อนๆได้ยินไหม ถ่ายรูปเยอะ memory ที่โทรศัพท์เราก็จะเต็มใช่ไหมครับเพื่อนๆ ก็เลยกล่าวว่า จะยังไงดีนะครับจริงๆอยากจะได้อุปกรณ์ที่เก็บภาพนะครับ เพราะกลัวว่า
จนเรารู้สึกได้ว่า แดชบอร์ดของเราเนี่ยมันจะ จากแดงมันจะเป็นน้ำเงินนะฮะ ก็เป็นเขียว อย่างเงี้ยครับมันเป็นการยืนยันตัวตนของเรานะครับ ในการทำคลิปต่างๆมันก็จะ ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าอยากได้ engagement ที่ดีขึ้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเวลา เป็นคนคิดบวกนะครับเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาประมาณนี้นะครับคือถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องลบนะฮะเราก็จะ เขาเรียกว่า
ขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ stream มันไม่ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยไม่รู้จะไปโพสต์ยังไงผมตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปที่ Instagram แล้วก็โพสต์ Instagram แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมทำมา มันไม่ขึ้นจริงๆนะครับขึ้นก็ขึ้นน้อยมากนะครับเพราะว่า ไม่มีคนเห็นคลิปเรานะครับ พอไม่มีคนเห็นคลิปเรามันก็
ร้องนานคือระยะเวลาจะนานกว่านี้ คือกลไกเขายังอยู่ได้ตลอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับที่แบบ
หลักครับคือมัน อย่างน้อยๆนะมันเป็นค่าน้ำมันรถค่าโน่นค่านี้นะก็ถือว่าดีมากๆเลย ผมเหลือแต่เรียวครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อนๆนะผมว่ามันก็โอเคนะครับดูหน้าเรียวขึ้นนะนิดนึงนะครับ วันนี้ เป็นการไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมอง
ได้อยู่แล้วเพราะว่ารากฐานภาษาเฮามีนะฮะ รากฐานภาษาเฮามีแล้วก็ ช่วงนี้ก็สิฮัดเว้าอยู่เพราะว่าเขาเริ่มมาเฮ็ดคลิปนะฮะ เริ่มมาเฮ็ดคลิปแล้วก็เห็นหลายๆคนก็ให้ฟังอีกทีนึง มันเหมือนว่าเรา รู้สึกขอบคุณรู้สึกยินดีรู้สึกถึงความสำเร็จจินตนาการถึงความสำเร็จอยู่ตลอด
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันหายไปไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้หายไปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจ แรงใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ
คุณช็อกโกแลตนะครับผมกำลังรับชมอยู่สวัสดีนะครับรับชมจากที่ไหนเอ่ยนะครับทักทายผู้จัดหน่อยนะครับสิงห์เนาะ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ธรรมชาติก็ยังสวยงามอยู่นะครับ อยากกลับไปอยู่บ้าน
ตั้งแต่ช่องมันติดแดงนะครับมันก็ จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับก็คือ เราไม่เร่งร้อนนะครับไม่เร่งร้อน
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรานอนกับเขามานานแล้วนะครับเราก็ รู้สึกคุ้นเคยนะครับรู้สึกคุ้นเคยเวลาเรามานอนก็รู้สึกอบอุ่น และอย่างหนึ่งมันก็ปลอดภัยด้วย
กินก่อนนอนนะฮะตื่นขึ้นมารู้สึกหน้าตาเรามันชุ่มชื่นดีนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเอาไปลองทำดูเนาะ เป็นการดูแลสุขภาพ
ธรรมชาติจะได้แบบสดชื่นขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอยู่แต่ในห้องมันก็เซ็งนะฮะ ออกมาข้างนอกก็ จะได้เห็น
ว่าการที่ต่อไปเนี่ยนะครับสังคมของเมืองไทยนะครับมันจะเป็นสังคมเขาเรียกว่าสังคมผู้สูงอายุนะครับ สังคมผู้สูงอายุนะฮะมันจะมากขึ้นมากขึ้นถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ คือไม่รู้เลยว่าโพสต์ไปแล้วมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ พอเข้าไปดูที่ คลังวิดีโอใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่ามันเปิดหน้าไม่ได้เขาก็จะบอกว่ามันเป็น
ใน สิ่งนั้นนะครับคือเราได้สิ่งนั้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้จริงเห็นเขาพูดอย่างนี้นะครับคือในช่องนี้เขามีการสอนเป็นคอร์สด้วยนะครับเพื่อนๆ
ชมแต่คลิปเนาะได้ชมแต่คลิปได้ชมแต่รูปนะครับก็รู้จักกันผิวเผินนะครับถ้ามารู้จักกันที่ช่อง ตรง ไลฟ์สดแบบนี้นะครับก็ ครีเอเตอร์นะครับมันก็จะเป็นตำแหน่งที่เราจะต้อง อยู่ด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วก็ สมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับแล้วก็เพิ่มพลัง
ทางนู้นเขาน่าจะกิน แต่ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ยมันเขามากินกับน้ำชานะครับ ทางนู้นเขาถือว่าเป็น
ครับอ๋อเหรอครับไปอยู่ชลบุรีเหรอครับ โอ้ยถ้าอย่างนั้นมีโอกาสได้เจอกันเนาะผมไปชลบุรีบ่อยนะครับทางชลบุรีนี่ผมก็ไปทำงานอยู่นะครับคุณพี่บัวไล จะไปทุกๆเดือนเลยนะครับก็ขยันมากขึ้นนะครับขยันมากขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจในยามเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ไปตัดผมมาใหม่ก็ค่อน
ใช้อันอื่นเข้าไปมันจะ ได้ไหม ธีรนัยแซ่ล้อนะครับสวัสดีครับคุณธีรนัย
กาแฟเขาไม่มีแต่ว่าเราต้องเอามาเองเนาะแต่เขาจะต้มน้ำไว้ให้เพราะว่าเราขี้เกียจต้มนะครับตอนเช้า ก็ ประหยัดเวลาด้วย
สะอาดสะอ้านดูแลดีครับก็รู้สึก ใช้ได้นะครับเลย มานอนไป
ในการที่จะทำให้ช่องเราเติบโตขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะครับในการ ทำช่องตรงนี้ให้เติบโตนะครับเพื่อนๆ
ผมอาจสิบ่ไปทั้ง พยายามเว้า ภาษาอีสานเนาะเพราะว่า มากพวกแม่ค้าพ่อค้า อะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถตั้งกล้องนะครับตั้งกล้องให้มันแบบ ดู เราก็ทำงานของเราไปแล้วแหละครับเราก็ไลฟ์ไปอย่างเงี้ย จะไปเยี่ยมบ้านทุกๆคนเลยนะครับก็เยี่ยมทุกคนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไป เขาเรียกว่าอะไร ไปผูกสัมพันธไมตรีมากมายเพราะว่า อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจริงๆการทำงานทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วนะครับช่วง
สู้นะครับ การออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะครับใน Facebook ก็รู้อยู่เนาะมันไม่ค่อยมีคนดูเราเลยนะครับน้อยคนมากที่จะมาดูเรา มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับระบบของเขาก็ โอ้โหแบบมีความสุขนะครับทางมหาสารคามนะครับ มหาสารคามนี่รู้สึกจะมีมหาวิทยาลัยเยอะเนาะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองตักกศิลานะครับทางนั้นทาง ผมว่าการที่เราออกมาไลฟ์สดนะครับมันเป็นการดีนะครับในการที่จะ เป็นการฝึกฝน ตัวเราเองด้วยนะครับในการฝึกฝนตัวเราเองในการพูด ลืมเอาไอ้นี่มาครับลืมเอา ช้อนชงกาแฟแล้วเดี๋ยวเดินไปเอาก่อนนะครับ เดินไปเดินมา สมัยเริ่มทำใหม่ๆก็ได้คุณพี่นี่แหละครับช่วยดู สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่ธีรนัยนะครับสบายดีนะครับ วันนี้ก็มีเวลา
ทนนะครับสาย4นะครับคุณอ้อย พุทธมณฑลสาย4ซอยวัดนครชื่นชุ่มนะครับที่ผมอยู่นะครับถ้าใครดูคลิปก็น่าจะรู้นะว่า ประมาณไหนนะฮะ ก็ผมก็
สิ่งที่เราลงไปนะครับ หรือบางคลิปที่เราลงไปนะครับมันก็จะมีคนมาดูเราเยอะแล้วก็มาคอมเมนต์เราเยอะนะครับ บางทีถ้า AI มันดันนะมันก็จะดัน
เนาะ อาซิวาผสมกันไป แบบนี้แหละก็คือเขาได้ฝึกภาษาเขานั้นมันเป็นการ เอกลักษณ์ เกือบ40 ปีนะครับเพื่อนๆเกือบจะ40 ปีครับ <laughs> นาฬิกานี่เกือบ40 ปีนะครับเพื่อนๆโอ้ย สุดนะครับ คือเวลากลางคืนเขาก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับปิด เรื่อง ความปลอดภัยต่างๆนะครับค่อนข้างดีนะครับมี
ต่อสู้นะครับเขาเรียกว่า ต้องพยายามใช้ความพยายามไม่ใช่การต่อสู้นะมันต้องใช้ความพยายามนะครับ ใช้ความพยายามในการทำนะครับให้มันดีขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ stream มันไม่ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เลยไม่รู้จะ ไปโพสต์ยังไงผมตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปที่ Instagram แล้วก็โพสต์ Instagram แล้ว
ไหนเนาะเดี๋ยวเราไปทิชชู่ก่อน
เราก็จะมีกำลังใจทำต่อนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ <coughs> เราก็ไลฟ์มาถึงนาทีสุดท้ายจ่ายคืนมาให้เรานะครับคือแบบดีมากๆเลยนะครับก็ตอนแรกก็เอ้ยคงไม่ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นที่ สะสมมากๆเลยนะครับโอ้วันนี้เป็นวันที่1นะครับวันที่1วัน หวยออกนะครับหลายๆคนก็อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับคุณพี่ขวัญเรือนสอนคนที่มีทักษะแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับมันก็ได้รับคุณสมบัติอยู่แล้วนะครับผมว่านะครับทุกๆคนนะครับทุกๆคนสามารถทำได้หมดเลยนะครับ
เพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามา เดี๋ยวจะพาดู นี่ครับ
ทางนู้นเขาน่าจะกิน แต่ถ้าเป็นแห้งๆเนี่ยมันเขามากินกับน้ำชานะครับ ทางนู้นเขาถือว่าเป็น
นะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับเราต้องจินตนาการถึงความสำเร็จใช่เลยครับคุณพี่สวัสดีคุณพี่มารีรัตน์นะครับแล้วก็คุณพี่ช็อกโกแลตขมด้วยนะครับ ครับ เพื่อที่จะมาทักทายเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากๆคุณลุงนภาที่ ส่งหัวใจให้
ได้ความ unique ความคลาสสิกมันก็เนี่ยแหละครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆ <laughs> ให้ดูนะ ผมมานอนในโรงแรมที่มัน unique นะครับ unique มากๆแล้วก็เป็นโรงแรมที่แบบ antique นะครับก็จะเครียดครับทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้รู้ตอนแรกกะว่าจะไลฟ์แค่ประมาณสัก เอาสัก15 นาทีหรือ20 นาทีก็พอแล้วมั้งเพราะว่า เกรงใจเพื่อนๆนะครับเกรงใจเพื่อนๆ คือเราก็ไม่อยากตัวตนของเฮาอ่ะอัตลักษณ์ของพวกเฮาเนาะ ไปไสก็เจอนะครับภาษาอีสานจริงๆเว้าภาษาอีสาน ทั้งเดือนก็ได้นะฮะ แต่ว่า ที่เราลงไปนะครับ หรือบางคลิปที่เราลงไปนะครับมันก็จะมีคนมาดูเราเยอะแล้วก็มาคอมเมนต์เราเยอะนะครับ บางทีถ้า AI มันดันนะมันก็จะดันไป
คือเวลากลางคืนเขาก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับปิด เรื่อง ความปลอดภัยต่างๆนะครับค่อนข้างดีนะครับมี
สบายครับ
นะครับผมเข้าใจอยู่นะครับคุณรุ่งนภาขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนน้อยมากเลยครับคือยังไงล่ะ ช่องทางหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นการดีใช่ไหมครับที่จะ ได้รับรายได้กลับคืนมานะครับเพราะว่า มันถ้าเรามีรายได้หลายๆทางก็ดีเนาะ มันดีสำหรับตัวที่ระบบเขาบอกว่าเขากำลังปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงระบบใหม่อะไรประมาณนี้เราก็ โอ้ยระบบปรับปรุงเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ งงๆอยู่นะครับก็คือไม่สบายใจอะเนาะคนเรื่อยนะครับอ๋อ ขอให้จินตนาการของทุกๆคนสำเร็จเพราะนั่นอาจจะหมายถึงฝันที่ทุกคนจะได้คุณพี่ธีรนัยแซ่ล้อนะครับก็ เป็น FC คนหนึ่งนะครับที่ สวัสดีครับคุณพี่ธีรนัยสวัสดีครับ ที่เจอกันนานแล้วนะครับตั้งแต่โน่นนะครับ สื่อสารขึ้นไม่เออไม่อ้าไม่ก้อไม่กะไม่อา ไม่เออนะฮะคือไม่เสียเวลาในการพูดนะครับเป็นการสื่อสารที่เราทุกคนฝึกได้นะครับผมว่าบ่อทองหนองเสม็ดโอ้เคยไปอยู่ครับเคยไปอยู่ครับอำเภอบ่อทองอำเภอใหญ่มาก อำเภอใหญ่นะครับทางนั้นเขาจะแบบ มีเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะเป็นไร่เป็นอะไรนะครับเป็นไร่เป็นยังไงบ้างนะครับ สบายดีเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีนะครับคุณพี่ธีรนัย บางหรือยังนี้นะฮะ ตัวหนังสือมันเล็กเนาะอ่านจะไม่ค่อยออกนะครับไม่ทราบรับชมจากที่จังหวัดอะไรนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลย สู้ ต่อไปนะครับในการที่จะทำ คลิปในการที่จะไลฟ์สดในการที่จะลง ภาพต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นการ ยืนยันกับทาง AI เขารู้นะครับว่า ช่องของเราแล้วก็ช่องของคนที่เราดูที่เรากำลังดูอยู่นะครับ มี engagement นะครับก็จะมีการเข้าผ่านเรียบร้อยแล้ว stream นะครับก็ได้ stream ได้เรียวแล้ว <laughs> ก็เหลืออย่างเดียวคือได้เหรียญนะครับก็คือพยายามที่จะ ทำให้มันผมลงหลายนาฬิกาครับ สวยมาก อยากได้ แรกนะยอมรับตัวเองเลยนะครับว่าแลกเพื่อนนะครับไปแลกเพื่อนแล้วทีนี้ก็ได้เพื่อนที่ไม่มีคุณภาพกลับมานะครับ แต่มันก็หลายๆคนก็ต้องทำอย่างนั้นนะเพราะ มันจะมาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ทั้งหมดจากอ๋อเหรอ ผมงงมากเลยอ่ะมัน งงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเติมกาแฟนิดนึง
นะครับตอนนี้ก็ ไม่มีวิดีโอให้เราไปดูได้นะวิดีโอที่เราจะ ที่โพสต์ไปนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าวิดีโอที่เราโพสต์ไป
บ่ค่อยมีเงินพาไปนะครับพ่อแม่ก็บ่เคยพาไปเที่ยวไสนะครับก็เลยบ่ค่อยรู้จัก ขนาดน้ำตกอีหยังนะน้ำตกอี แสงจันทร์หรือ
นุ่มแล้วครับเริ่มนุ่มแล้วครับนี่ฮะใหญ่มากเลยครับคุณพี่ <laughs> เนี่ยลูกแค่เนี้ยฮะแต่ลูกมันป้อมๆเนาะมันมาจาก อันนี้ลูกมันมาจาก การดีแล้วก็ ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆ <laughs> ยังไม่มี engagement นะครับ คือทำมาก็นานอยู่นะครับผมผ่านทุกคุณสมบัตินะ แต่รุ่มๆดอนๆนะครับ
เฮ้ยเลี้ยวมาทาง เขาเรียกว่าอะไร ทาง ปทุมธานีแล้วนะครับคือ ไปทางปทุมก็ได้นะครับผมก็เคยไปอยู่นะครับ แล้วครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ กำลังรับชมอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณจิตราแฝงนิดนะครับ คุณรุ่งนภาขอบคุณมากๆ
ทุกคนก็ต้องการกำลังใจเนาะกำลังใจเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับเป็นพลังบวกเป็นพลังใจนะครับที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นในโลกออนไลน์นะครับถ้าเรามีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับเนี่ย <laughs> แต่บางคนก็ไม่มีปัญหานะก็ยังโพสต์ได้แต่ถ้าในเพจรู้สึกว่าโพสต์เรียวได้ปกตินะ โพสต์เรียวได้โพสต์ stream ได้ปกติยังไม่มีปัญหา
ผมหลงไหลนาฬิกาครับ สวยมาก อยากได้ <laughs> ตลกก็ไม่เป็นนะครับก็ไม่รู้จะตลกยังไงนะครับก็ เลย ไม่สามารถที่จะทำคลิปตลกได้นะครับ คือ พยายามตลกแล้วมัน